วันนี้จะมา unbox สายชาร์จของแท้นะครับ เป็นสายชาร์จ USB-C to Lightning นะครับ ความยาว 1 เมตรนะครับ อันนี้เพิ่งถอยมาสดๆจาก Studio 7 เลยนะครับผม เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะครับว่าของแท้มันเป็นยังไงนะฮะ เราก็ต้องมาแกะซีลตรงนี้ออกก่อนนะครับผม สีเขียวตรงนี้นะ อ่ะ แกะลอกปั๊บ โอเค อ่ะ ถึงจะเปิดฝาได้ นี่ของแท้นะ ลองเปิดออกมาดูซิ แล้วก็มีคู่มือต่างๆ นานา แกะกระดาษออกมาดูกัน อันนี้เป็นหัวแบบ USB-C to Lightning นะครับผมสำหรับใครที่ใช้ iPhone รุ่นตั้งแต่ 14 ลงมานะ ก็ยังใช้ตัวนี้ได้นะครับ ส่วนตัวใหม่ก็จะเป็น Type C แล้วนะครับผมสำหรับ iPhone 15 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของหัวชาร์จนะครับผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ว่าของแท้เป็นยังไงนะครับผมเผื่อใครกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อของแท้ดีหรือเปล่านะครับผมก็แนะนำว่าซื้อของแท้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราชาร์จเนี่ยมันจะได้ชาร์จเต็มเร็วนะ แล้วก็มีความเสถียรเรื่องของการชาร์จแบตด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าสีเหลืองไว้ให้หน้าคลิปนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ